สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาอีกครั้งครับช่วงบ่ายเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมจะมีสอนมากขึ้นนะฮะ ผมก็เลยต้องรีบอัดวิดีโอไว้นะครับไลฟ์ก็ไม่มีเวลาดูก็ดูวันหลังก็ได้ฮะสำหรับผู้ที่สนใจจริงๆ นะครับผมชื่อภิญโญ รัตนพันธ์นะครับเป็นผู้ก่อตั้งเครือข่าย Thailand appreciative Inquiry Network นะฮะหรือ AI Thailand เว็บไซต์ผมคือ www.aithailand.org เรามุ่งมั่นค้นคว้านะครับแล้วก็เพื่อเผยแพร่ศาสตร์ appreciative Inquiry แล้วก็สร้างคนนะฮะให้ทำ AI ให้เป็น นะฮะ AI เป็นศาสตร์การพัฒนาองค์กรศาสตร์หนึ่งที่เชื่อมั่นว่า นะครับใน ทุกคนทุกองค์กรนะครับมีเรื่องราวดีซ่อนเร้นรอการค้นพบอยู่เสมอ นะฮะถ้าเราอยากพัฒนาองค์กรเราก็ไปพาคนไปค้นหาเรื่องดีๆในชีวิตในสิ่งแวดล้อมในองค์กรออกมานะฮะไอ้เรื่องดีๆนี่มัก story ทั้งหลายเนี่ยมันมักจะไปทำซ้ำไปขยายผลแล้วสร้างความสำเร็จได้นะฮะ นะครับผมก็มีโอกาสไปทำโปรเจกต์หลายที่ทุกสัปดาห์นะฮะก็มีโปรเจกต์ที่น่าสนใจที่เป็นเคสแปลกๆนะฮะที่เจอมาเยอะ นะครับเรื่องที่อยากเล่าเป็นเคสล่าสุดจริงๆสักปีนึงแล้วแต่ว่าไม่ได้มาเล่าสักทีก็คือเคสที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่น นะฮะผมมีโอกาสไปสอน1วันนะฮะ ถ้าสอน1วันเนี่ยนะฮะก็จะสอนทำนะฮะก็ไม่รู้เขาจะทำต่อหรือเปล่านะฮะก็จะไปสอนวงจรง่ายๆว่า AI คืออะไรหลักการพื้นฐาน5ข้อคืออะไรแล้วก็วงจร Discovery Dream Design Destiny คืออะไรสอนคร่าวๆจากนั้นก็จะพาให้ค้นหาง่ายๆด้วยการตั้งคำถามว่าคุณภาคภูมิใจอะไรนะฮะคือคำถามค้นหา Discovery นะฮะก็ถามว่าภาคภูมิใจอะไรคนละเรื่องนะครับ นะฮะก็มีคนหนึ่งน่าสนใจนะครับเขาบอกว่าเขาภาคภูมิใจที่สามารถมีพยาบาลท่านหนึ่งภาคภูมิใจที่สามารถพาคนไข้กลับบ้านได้ คือคนไข้คนนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นความจำอยู่ดีก็ลืมตัวเองว่าตัวเองเป็นใครนะครับเขาเรียกว่า amnesia นะครับ ลืมว่าตัวเองเป็นใครนะฮะพยาบาลถามแล้วเช็คไปเช็คมาก็ไม่สามารถเช็คประวัติได้เลยนะครับเขาก็อยู่ติดเตียงมาประมาณ2ปี นะฮะมีวันหนึ่งมีคุณพยาบาลคนหนึ่งก็ไปอ่านนะฮะพยาบาลท่านนี้ท่านไปอ่านตำราบอกว่าเอ๊ะไอ้แก้ความจำเสื่อมเนี่ยหรือ amnesia เนี่ยนะครับวิธีการแก้ในเด็กเนี่ยก็คือพาเล่นเกมครับ พาเล่นเกม นะฮะพาเล่นเกมแต่มันก็ไม่มีรายงานว่าผู้ใหญ่จะพาเล่นเกมได้ทุกอย่างได้หรือเปล่าที่สุดเขาทำยังไงครับเขาก็เลยพา ผู้ใหญ่คนนี้เล่นไพ่เขาเรียกสมสิบเล่นไพ่เต็มสิบฮะลองเทสดูนะฮะ ลองเล่นไพ่กับผู้ป่วยคนนี้ดูปรากฏว่า ผู้ป่วยคนนี้เนี่ยสามารถนับเลขได้ นะฮะซึ่งก็ทำให้เจอร่องรอยบางอย่างว่าเอ๊ะไอ้ที่คนไข้คนนี้ที่บอกว่าตัวเองเนี่ย ไม่สามารถ ไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษาเนี่ยอาจจะไม่จริงเพราะคนไข้นับเลขได้ ก็ลองเล่นไพ่ไปเรื่อยๆแล้วก็ สักพักหนึ่งลองขยับไปเล่นลัมมี่ปรากฏว่าคนไข้เล่นลัมมี่ได้ก็แสดงว่าคนไข้นี้ต้องมีการศึกษาแน่นอนแล้วต้องนับเลขได้ต้องอ่านหนังสือได้ นะฮะ ที่สุดเขาเล่นลัมมี่ไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่กี่เกมเลยเขาพยาบาลคนนั้นก็เลยถามว่าพี่ มาคุณลุงมาจากไหน คุณลุงเลยบอกว่ามาจากอุบล <laughs> จำได้แล้วความปรากฏว่าความทรงจำกลับมา คุณลุงจำตัวเองว่าจำได้แล้วแล้วต่อมาถามบริษัทถามเบอร์โทรศัพท์ถามบ้านเลขที่ก็ตอบได้ นะครับที่สุดก็เลยสามารถติดต่อให้ญาติมารับได้ญาติก็บอกว่าจริงๆแล้วเผาไปแล้วเผาหลอกไปแล้ว2 ปีเพราะว่า หาตัวเองไม่เจอคือประมาณว่าคุณลุงคนนี้เป็นความจำเสื่อมแล้วก็เดินออกจากบ้านแล้วหากลับบ้านไม่เจอเขาก็เลยเอา พาคุณลุงคนนี้มาส่งที่โรงพยาบาล ที่สุดก็เป็นเคสที่น่าประทับใจมากๆนะฮะก็เราก็ไปเจอว่าเอ๊ะผมก็เลยถามว่าคุณพยาบาลบอกว่าเนี่ย เอ๊ะการเล่นไพ่เนี่ยนะครับที่กันในโบสถ์คนไข้เนี่ยแล้วทำให้คนไข้ฟื้นความจำได้มันเคยมีในโปรโตคอลในทางการแพทย์ไหมคุณหมอที่อยู่ตรงนั้นพยาบาลที่อยู่ตรงนั้นบอกไม่เคยมีมาก่อนนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ discovery นะฮะเป็น innovation นะฮะในการรักษาคนไข้ความจำเสื่อมคือพาเล่นเกมถ้าเป็นผู้ใหญ่พาเล่นไพ่คือในเด็กมันมีรายงานแต่ผู้ใหญ่ไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นจากตัวนี้ผมก็แนะนำบอกว่าสามารถทำ dream ได้อะไรฮะ dream ก็คือว่าเป็น2อย่าง dream แบบ dream ก็คือแปลว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอย่างอื่นที่อาจจะไปแก้ได้ไหมเขาบอกมันก็มีคนไข้อย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวทดลองไปแก้อื่นได้ไหมอย่างที่2คือพัฒนาเป็นระบบนะฮะอาจ ถ้าเป็นในทาง business ผมก็แนะนำบอกว่าอาจจะตั้งเป็นศูนย์ play card therapy นะครับ ก็คือบำบัดคนไข้ด้วยการเล่นไพ่นะครับเล่นเกมถือว่าเกมไพ่ไม่ใช่การพนันนะครับ ก็จะเป็นแนวทางการรักษาใหม่แล้วอาจจะพัฒนาวิจัยต่อไปเป็นโปรโตคอลใหม่ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเคสที่ผมประทับใจที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นนะครับ ครับก็ท่านใดสนใจลองไปค้นหาซึ่งผมแปลกใจที่ผมทำในเคสโรงพยาบาลมาเยอะนะฮะบางทีเรื่องดีๆอย่างนี้ไม่ค่อยได้คุยกันนะครับ แล้วก็เจอปัญหาร่วมกันนะฮะหลายครั้งว่า โดยเฉพาะการค้นพบ Discovery ในโรงพยาบาลขนาดเล็กเนี่ยหลายครั้งเขาจะคิดว่า แต่จิตเวชนี่ถือว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะฮะอันนี้ไม่ได้ถามแต่ว่าเคยไปทำโรงพยาบาลขนาดเล็กเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะโรงพยาบาลมหาลัยเขาคิดอยู่แล้ว อันนี้ไม่จริงนะฮะจริงๆบางเรื่องที่ผมทำในมหาลัยบางทีก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ก็โรงพยาบาลอย่างเงี้ยสามารถ นะฮะร่วมมือกันทำเขียน paper พัฒนาเป็นศูนย์วิจัยบางเรื่องได้นะครับอันนี้แล้วแต่สามารถแก้อาจจะเอาไปแก้ปัญหาแล้วก็ไปเผยแพร่แล้วก็หรือทำเป็นศูนย์พัฒนาเป็นจริงจังมาก็ได้นะครับอันนี้เป็นเคสที่ผมประทับใจที่โรงพยาบาลจิตเวชนะครับก็วันนี้อาจจะมีคลิปเยอะหน่อยนะฮะเพราะผมจะรีบปล่อยเพราะว่า เนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะสอนติดๆกันหลายวันอาจจะไม่มีเวลาเผยแพร่คลิปนะฮะถ้ามีเวลาก็มาดูกันนะครับถ้าไม่มีเวลาไม่เป็นไรโอเคครับสำหรับ คลิปที่2วันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับโชคดีและสวัสดีครับ